สวัสดีครับ พบกันนะครับ คลิปนี้ เราจะมาพูดถึงหุ้น ที่ถามถึงเข้ามานะครับ PTT จะลงไปเท่าไหร่นะครับ อยากรู้ความเห็น เอาเป็นว่ามาฟังความเห็นของผมแล้วกันนะครับ ความเห็นหุ้น PTT นะครับ เบื้องต้นผมก็พิจารณาจาก งบนะครับ ก็ เข้ามาดูราคาวันนี้นะครับ วันที่ สิบแปด มีนานะ วันนี้นะครับ ราคาก็ ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ยี่สิบหกบาทห้าสิบ ตังค์ วันนี้วันที่ สิบแปด มีนานะครับ ล่าสุด ซึ่งก็ลงมาพอสมควรนะครับ ช่วงนี้ลงโหดมากนะครับ ทีนี้เราก็มาดู ข่าวนะครับ แล้วก็ผลดำเนินงานประจำปีนะครับ ถ้าเราดูทั้งปี นะครับ เทียบกันแล้วก็ ถือว่าลดลงนะ นะครับ จากราคาน้ำมันต่างๆ จาก อันนี้คืองบของปีที่แล้วนะครับ อาจจะ ราคาน้ำมันด้วย ค่าเงินต่างๆนะครับ การใช้ทรัพยากรต่างๆนะครับ รวมๆแล้วก็ลดลงนะ จาก สี่ บาท นะครับกำไรต่อหุ้นเหลือ สาม บาทกว่านะครับ ซึ่ง มาปีนี้ก็ ราคาน้ำมันยังลงต่อเนื่องนะครับ ลงต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าราคานี้อาจจะลดลงได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราดูจากพื้นฐานแล้วก็ อาจจะเป็น จังหวะขาลงของหุ้นปตท.นะครับ ทีนี้ก็เราจะมาดูว่าแล้วมันจะลงได้ถึงเท่าไหร่นะครับ แถวนี้น่าซื้อหรือยังนะครับ เรามาดูกันก็คือตอนนี้ พี อี ก็ถือว่า เจ็ด เท่านะครับ แปด เท่า ผลตอบแทนดีมากครับหุ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ Price per book นะครับ ไม่ถึง หนึ่ง Market Cap เหลือ เจ็ด แสนล้านนะครับ ราคาพา หนึ่ง บาทนะ นะครับ เจ็ดแสนล้านก็ถือว่าหายไปเยอะนะครับ Market Cap ทีนี้นะครับ ปตท.นะครับ ทุกท่านก็ ธุรกิจน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ เป็นปั๊มน้ำมันนะหลักๆนะครับ ส่วนที่เหลือเขาก็จะไปถือหุ้นบริษัทลูกๆนะครับ ปตท. พี ที อี พี พี ที จี ซี ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี ธุรกิจอีกหลากหลายนะ นี่คือลักษณะของธุรกิจนะครับ เรามาดูธุรกิจผลิตภัณฑ์บริการตรงนี้นะครับ ในส่วนรายละเอียดนะครับ เราก็จะเจอว่า เขามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ก๊าซธรรมชาตินะครับ แล้วก็ กลุ่ม สำรวจและผลิตนะครับ กลุ่มน้ำมันและค้าปลีก ปิโตรเคมีการกลั่นนะครับ ล่าสุดก็ไปทำไฟฟ้าสาธารณูปโภคสาธารณูปการนะครับ ธุรกิจไฟฟ้าด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่คือลักษณะธุรกิจของปตท.นะครับ เรารู้จักกันดีในนามปั๊มปตท.นะครับ ทีนี้มาดูพื้นฐานนะ ซึ่งจังหวะแบบนี้นะครับ หุ้นตกเยอะๆแบบนี้เราก็ควรจะมาดูหุ้นบลูชิพนะครับ หุ้นตัวใหญ่ๆที่ราคาลงมานะ ล่าสุดลงมานะครับ พื้นฐานเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็คือสินทรัพย์เขามีอยู่ สองล้านล้านนะ ตอนนี้ Market Cap เขาเหลือ เจ็ดแสนล้านนะครับ ถือว่าราคานี้ก็ถือว่าต่ำมากนะครับ ยี่สิบหก บาทนี่ก็ถือว่าต่ำมาก ส่วนถ้าเราดูกำไรต่อหุ้นนะครับ เราประเมินไว้ที่ สามสิบสอง บาทนะ ตอนนี้หลุด สามสิบสอง บาทลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นราคานี้ก็ถือว่าต่ำกว่าพื้นฐานนะ นะครับ นี่ก็คือจังหวะนี้ก็ผมมองว่าเป็น เป็นจังหวะในการสะสมแล้วกันนะครับ ต่ำกว่าพื้นฐาน แต่ว่าใครได้ทุนต่ำก็ได้เปรียบนะครับ ราคาบุ๊กเองก็ สามสิบ บาท เพราะฉะนั้น จุดนี้ผมมองว่าหุ้นตัวนี้ก็ ซื้อได้นะครับ แต่ว่า ในวิกฤตแบบนี้ผมเชื่อว่ามันยืดเยื้อนะครับ มีผลกระทบนะครับ จากการที่ธุรกิจต่างๆหยุดชะงักนะ ผมว่าอย่างน้อยก็สักสองไตรมาสเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะซื้อก็ ต้องทยอยซื้อนะครับ ต้องกินเงินเย็นจริงๆนะ ผมมองงั้นนะครับ ใครเป็นเงินร้อนเนี่ย ถ้ามันราคามันแช่มันนิ่งนะครับ แล้วมันก็ซึมลงไปได้อีกเนี่ย เราก็อาจจะ ต้องใช้เงินสมมติใช่ไหมครับ เงินร้อนก็ต้องรีบขายขาดทุนออกมานะครับ ซึ่งมันก็ไม่เหมาะนะ ใครที่จะซื้อช่วงนี้ซื้อเก็บยาวๆนะครับ เป็นเงินเย็นดีที่สุดนะครับ เงินที่เราไม่ต้องใช้นะครับ เก็บทิ้งไว้ได้นะครับ อนาคตผมเชื่อว่ามันต้อง ไปไกลนะครับ สูงขึ้นกว่าราคานี้นะครับ นี่ราคานี้ก็ถือว่าต่ำแล้วนะครับ ประกอบกับราคาน้ำมันที่มันลงมานะครับ ยี่สิบ เหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะครับ จาก หกสิบเจ็ดสิบ เหรียญเมื่อก่อนนะครับ ก็ถือว่า น้ำมัน นะครับ สงครามน้ำมันนะ ราคาน้ำมันนะครับ เราไม่รู้ว่าจบตอนไหนนะครับ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ถือว่าต่ำแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูผู้ถือหุ้นใหญ่ต่างๆนะครับ ก็คือ free float ตอนนี้ก็ถือว่า สี่สิบแปด นะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ใหญ่สุดก็คือกระทรวงการคลังนะครับ ถืออยู่เกินครึ่งนะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กำไรสะสมนะครับ เขาก็มีตั้ง แปดแสนล้านนะครับ แปดแสนล้านก็ถือว่า นี่คือกำไรสะสมนะ แปดแสนนะครับ ส่วน Market Cap ก็ เจ็ดแสน ต่ำกว่ากำไรสะสมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นราคานี้ก็ถือว่าต่ำแล้วนะครับ ต่ำมากแล้ว ใครไม่ซื้อก็เสียดายนะครับ ผมมองว่ามันไม่ใช่จังหวะคัดลอสนะ เป็นจังหวะในการซื้อนะครับหุ้นตัวนี้ แล้วก็ เฉพาะกำไรสะสมกับ Market Cap นี่ก็ กินขาดแล้วนะครับ ยอดขายเองเขาก็ยังคง สองล้านล้านอยู่นะครับ นี่ก็คือ หน่วยล้านบาทนะครับ หุ้นปตท.ก็ถือว่าถูกมากแล้วนะครับนี่คือความเห็นในเชิงของงบ ต่อไปมาดูในจังหวะของกราฟครับ โอ้โหลงมาหลุดสี่สิบนะครับพรวดเดียวลงมานะครับ แถวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าจุดนะครับตั้งรับหรือเลวร้ายสุดของปตท.นะ ผมมองไว้แถวๆนี้ครับโลเดิมก็คือแถวๆสิบเก้าบาทยี่สิบบาทตรงนี้นะครับ สิบเก้าบาทยี่สิบบาทนี่คือจุดเลวร้ายสุดของปตท.นะครับ นี่คือความเห็นผมเลยนะผมมองไว้ตรงนี้นะครับเลวร้ายสุด อาจจะลงมาไม่ถึงก็ได้นะ เพราะว่าต่ำกว่าพื้นฐานพอสมควรนะครับ แต่ก็ ถ้าจะลงมาก็ สุดๆผมว่าแถวๆนี้นะครับสิบเก้า ยี่สิบ indicator เองก็เป็นขาลงนะ แต่ก็ ลงมาเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะลงได้อีกเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าแถวๆยี่สิบนะครับเลวร้ายสุด หรือสมมติถ้ามันหลุดหลุดจริงๆนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสมมุติมัน เกิดสงครามน้ำมันยืดเยื้อไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะทุบลงไปเหลือ แถวนี้ก็ได้นะครับสิบสี่บาท นะครับ หรือก็หลุดโลเดิมตรงนี้นะครับสิบสาม สิบสี่บาท แต่ผมมองมองว่ายากนะครับแนวรับแถวนี้มองว่ายากสิบห้าบาทแถวนี้ นะครับ ก็คือ โอกาสเกิดก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่มันยากนะครับ แต่ผมมองว่าจากพื้นฐานแล้วก็ นะครับแถวๆนี้ผมว่าน่าจะเอาอยู่นะ เพราะฉะนั้นโดยรวมผมให้ยี่สิบบาทแล้วกันนะครับเลวร้ายสุด นี่คือความเห็นของหุ้นปตท.นะครับ มันอาจจะไซด์เวย์หรืออยู่แถวนี้นะครับไปอีกนานพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง ใช้เงินเย็นจริงๆครับใครเงินร้อนก็ ไม่แนะนำให้เล่นหุ้นช่วงนี้นะครับ ขอทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับเอาใจช่วยทุกท่านนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นหรือมีข้อเสนอแนะยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปครับ โอเคครับคลิปนี้ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ